สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่channel ของ Whisper Tarot ค่ะ วันนี้นะคะแบงก์ก็จะมาอัปเดตนะคะ พลังงานความรักความสัมพันธ์ให้กับคนโสดนะคะ ชาวธาตุน้ำค่ะ มีนกรกฎพิจิกค่ะ เป็นดวงความรักนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม 2565 เช่นเดิมนะคะ การทำนายเป็นแบบภาพรวมนะคะ หน้าไพ่นี้อาจจะไม่สามารถตรงได้กับทุกท่านนะคะ แบงก์ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอให้คุณค่ะใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมรับฟังให้รับไปแต่พลังงานที่ดีนะคะ แล้วก็ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุดค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ เดี๋ยวแบงค์ขอเริ่มต้นที่ ลักษณะความรักความสัมพันธ์นะคะ ในอดีตที่คุณคนโสดนะคะ ชาวธาตุน้ำนะคะ เจอมาในอดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ ว่าเป็นอย่างไรค่ะ Passive aggressive ค่ะ Confusion Following your heart นะคะ แล้วก็ Haunted by your ex นะคะสำหรับ สิ่งที่คุณเจอมาเนาะในเรื่องของความสัมพันธ์ในอดีตนะคะ คุณนะคะอาจจะเคยตกอยู่ในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะมีความไม่แน่ใจก็ได้ค่ะ ว่ามันเป็นความรักเนาะหรือว่ามันเป็นความหลงกันแน่นะคะ หรืออาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันอาจจะคล้ายๆกับไม่ขยับเขยื้อนค่อนข้างจะนิ่งๆ มันเป็นเพราะว่าอีกฝ่ายอะยังไม่แสดงออกหรือไม่ชัดเจนออกมา อาจจะทำให้คุณสับสนนะคะว่าจริงๆคุณกับเขาว่าเป็นอะไรกันแน่เราเป็นแฟนกันหรือยังเป็นคู่รักกันหรือยังหรือว่าเราเป็นแค่คนคุยกันเฉยๆนะคะ ในบางท่านนะคะ อาจจะ เคยอยู่ในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่ ต่างฝ่ายอาจจะไม่กล้าที่จะพูดหรือเปิดเผยความรู้สึกหรือความต้องการที่แท้จริงของตนเองออกมา มันเหมือนกับว่าตัวเองคิดอีกอย่าง แต่แสดงออกหรือบอกให้คนที่ดิวด้วยอีกอย่าง มันอาจจะเป็นเพราะว่ามันมีด้วยหลายเหตุผลนะแบงค์มองอาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะอยากประคับประคองความรักความสัมพันธ์เนี้ยให้มันไม่มีปัญหา ไม่อยากที่จะทะเลาะนะ ก็เลยไม่กล้าที่จะพูดความรู้สึกหรือความต้องการที่แท้จริงออกมา แต่ว่ามันกลับกลายเป็นปัญหาอุปสรรคอะค่ะ มันอาจจะทำให้เกิดเป็นการสะสมเนาะไปเรื่อยๆนะคะ จนสุดท้ายมันเกิดการทนไม่ไหวนะคะ ก็เลยทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันเกิดการแตกหักหรือว่าเลิกลากันไปได้ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ คุณนะคะอาจจะเคยอยู่ในสถานการณ์ที่ คุณอาจจะมีในเรื่องของการตัดสินใจนะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยคุณทำตามหัวใจของตัวคุณเอง เหมือนคุณใช้ใจมากกว่าเหตุผลในเรื่องของความรัก คือถ้ามันนำมาเนาะซึ่งความสุขมันก็จะดีถูกไหมคะ แต่มันอาจจะกลายเป็นว่าการตัดสินใจครั้งนั้นของคุณนะคะ มันกลับนำมาซึ่งความทุกข์ให้กับตัวคุณก็เป็นได้นะคะ แล้วก็ในตอนนี้นะคะในบางท่านนะคะ อาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่คนรักเก่าของคุณนะคะ กลับเข้ามาวนเวียนในชีวิตของคุณ อาจจะมาวนเวียนในลักษณะที่มา คล้ายๆกับมาวอลแวร์คุณนะมาเหมือนกับเป็นลักษณะของการห่วงก้างก็ได้ลักษณะแบบนี้นะคะทำให้คุณไม่สามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ หรือว่าเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ได้ เพราะคุณเหมือนกับคุณยังเครียดอยู่กับการที่เขายังมายุ่งกับในชีวิตคุณอยู่นะคะ หรือการกลับมาวนเวียนตรงนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นลักษณะที่คุณยังนึกถึงเขาอยู่ก็ได้นะเขาวนเวียนในจิตใจของคุณน่ะในหัวสมองของคุณเหมือนคุณคล้ายๆค่ะคุณยังไม่สามารถลืมเขาได้ยังไม่สามารถตัดใจได้ยังคิดถึงเรื่องเก่าๆของเขาอยู่ลักษณะนี้ก็ได้นะคะจนทำให้คุณไม่สามารถที่จะ move on ไปข้างหน้าได้ค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะเรามาดู energy นะ ของคนโสดชาวธาตุน้ำในตอนนี้นะคะว่า energy ของคุณนะคะที่โดดเด่นความรู้สึกนึกคิดนะคะในตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างค่ะ คุณได้พลังงานของ The Star ค่ะ King of Swords ค่ะNine of Swords ค่ะ อุ้ยขอโทษค่ะ มีพลังงานของ Ace of Cups ค่ะ แล้วก็อีกใบหนึ่งนะคะคุณมีพลังงานของ The Emperor ค่ะ สำหรับ Energy ของคุณนะคะ สำหรับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะแบงค์มองว่าที่ผ่านมานะคะมีคนเลือกเดินออกไปจากความรักความสัมพันธ์นี้ถ้ามองจากหน้าไพ่นะแบงค์มองว่าอาจจะเป็นฝั่งของตัวคุณเองก็ได้นะคะที่เลือกเดินออกมาเพราะแบงค์มองว่าในอดีตที่ผ่านมาคุณคล้ายๆกับ คุณค่อนข้างที่จะใช้เหตุผลนะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะค่อนข้างที่จะเด็ดเดี่ยวเลยแหละนะมีการตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวชัดเจนในเรื่องนี้นะคะจริงๆการที่คุณเดินออกมาถามว่าคุณยังมีความรักให้อีกฝ่ายไหมคุณมีความรักให้อีกฝ่ายนะแต่คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะยังไม่ใช่แบบที่คุณต้องการหรืออย่างที่คุณคิดไว้นะคะคุณเลยขอเลือกเดินออกมาดีกว่าถ้ามองจากหน้าไพ่นะแบงค์มองว่าความสัมพันธ์ครั้งเก่าน่าจะทำให้คุณค่อนข้างมีความทุกข์ละมีความเครียดคิดมากนะคะวิตกกังวลเนาะอาจจะมีในเรื่องของการหวาดระแวงอะไรต่างๆด้วยซึ่งค่อนข้างจะทำให้คุณเหมือนคล้ายๆกับนอนไม่หลับพอ ดูจากหน้าไพ่คุณอาจจะมีความรู้สึกนะคะว่าถ้าความรักเนี่ยมันทำให้เราต้องทุกข์มากขนาดเนี้ยคุณก็ขอเดินออกมาดีกว่าเดินขอก้าวไปสู่สิ่งที่มันดีกว่าอย่างน้อยก็คือเพื่อความสุขของตัวคุณเองนะคะแต่สำหรับตอนนี้นะแบงค์มองว่าตัวคุณนะคะหลังจากเลิกลาเนาะกับ คนเก่าๆของคุณนะคะคุณสามารถเยียวยาจิตใจตัวเองได้แล้วนะคะคุณ healing ตัวเองได้แล้วแล้วก็มีเรื่องของการประสบความสำเร็จนะต่างๆเข้ามาในชีวิตนะคะมันเป็น energy ที่ดีมากนะในพลังงานของ The Star นะคะแล้วแบงก์ก็มองว่า สิ่งที่คุณประสบความสำเร็จมากๆจากหน้าไพ่อะน่าจะเป็นในเรื่องของการงานของคุณความมั่นคงของคุณมันค่อนข้างมีความเจริญก้าวหน้ามากๆนะคะแล้วแบงก์ก็มองเนาะจากหน้าไพ่แบงก์มองว่าตอนนี้ตัวคุณน่ะอาจจะยังไม่อยากที่จะเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความรักก็ได้นะเพราะว่าด้วยพลังงานของ The Emperor ค่อนข้างเป็นคนที่เหมือนกับ มีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วก็อยากที่จะทำตามสิ่งที่ตัวเองตั้งใจเอาไว้อยากที่จะให้เป็นแล้วแบงค์มองว่าคุณน่ะจะโฟกัสในเรื่องของความก้าวหน้ามั่นคงนะคะในชีวิตของคุณค่ะ นี่อันนี้ก็เป็น energy นะคะของคุณแล้วก็ลักษณะความรักเนาะที่ผ่านมานะคะที่คุณเจอมานะคะคุณคนโสดชาวธาตุน้ำต่อไปนะคะเราไปดู สถานการณ์แล้วก็แนวโน้มในภาพรวมกันค่ะ สำหรับพลังงานหลักนะคะคุณได้พลังงานของ The Hermit นะคะในตอนนี้แบงค์มองว่าตอนนี้คุณมี energy ของความสงบ อยู่นิ่งๆนะในพื้นที่ของตนเองคล้ายๆกับมีโลกส่วนตัวสูงก็ได้นะคะมันเป็นลักษณะของการมีความสันโดษแต่ความนิ่งความสันโดษความสงบเนี่ยคุณคล้ายๆกับคุณกำลังคุยกับตัวเองค่ะคุณกำลังทบทวนเรื่องราวต่างๆแล้วคุณก็กำลังหาความหมายในชีวิตของตัวคุณเองหาเป้าหมายในชีวิตคุณแล้วแบงค์รู้สึกว่าคุณได้คำตอบแล้วด้วยนะกับการที่คุณลองคุยกับตัวเองลองทบทวนเรื่องราวต่างๆนะคะแบงค์รู้สึกว่าคุณมองไปข้างหน้าแล้วค่ะคุณอยากจะมีความก้าวหน้ามากๆโดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะความมั่นคงในชีวิตคุณนะคะในเรื่องของการงานการเงินแบงค์รู้สึกว่าคุณโฟกัสที่ตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะมากกว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ มันอาจจะเป็นเพราะว่า ความรักความสัมพันธ์ในอดีตก็ได้นะที่มันอาจจะเป็น มันเหมือนมันมีความไม่สมหวังเนาะซึ่งอาจจะเป็นแรงผลักดันนะคะให้คุณก็ได้นะคะมาถึงจุดนี้ที่คุณตั้งเป้าหมายชีวิตให้กับตัวคุณเองนะคะ แบงค์มองว่าจริงๆในอดีตที่ผ่านมาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์น่ะคุณเป็นคนที่มีความ จริงจังนะแล้วก็จริงใจด้วยนะคะในเรื่องของความรักเมื่อคุณรักใครนะคะ คุณอยากที่จะเหมือนกับพัฒนาความสัมพันธ์ไปจนแบบ ไปในระยะยาวอะค่ะไปจนถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานเนาะสร้างครอบครัวด้วยกันนะคะแต่ว่าด้วยสถานการณ์ต่างๆเนาะมันอาจจะไม่สามารถไปถึงจุดนั้นได้นะคะความสัมพันธ์มาเลยต้องเบรกต้องห่างต้องจบกันไปนะคะแต่ตัวคุณเองอะค่ะคุณก็ค่อนข้างที่จะ เข้าใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นคุณทำใจได้บางมองตั้งแต่ใน part ในอดีตแล้วคุณทำใจได้ยอมรับกับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นบางรู้สึกว่าตัวคุณค่อนข้างเป็นคนที่ค่อนข้างเข้าใจชีวิตเข้าใจว่าชีวิตน่ะมันมีทั้งช่วงขาขึ้นแล้วก็ขาลงต่างๆอ่ะที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันมีทั้งเหตุและผลนะคะเพราะเนื่องจากคุณเข้าใจชีวิตตัวเองได้เป็นอย่างดีเนาะคุณก็เลยโฟกัสค่ะในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินนะคะมากกว่าตั้งแต่ใน part ในอดีตแล้วสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะในเรื่องของความรักนะคะ ในอนาคตเร็วๆนี้ค่ะจะมีคนเข้ามามอบความรักให้กับคุณนะคะซึ่งคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำเช่นเดียวกับคุณนะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อายุไร่เลี่ยกับคุณหรือว่าอาจจะเป็นคนที่มีอายุอ่อนกว่าคุณก็ได้ถ้าเขาไม่อ่อนกว่านะคะก็อาจจะเป็นเขาอาจจะมีลักษณะอะไรที่เหมือนเด็กๆอาจจะเป็นคนขี้อ้อนนะคะช่างเอาใจก็ได้นะคะแต่ว่าด้วยเพราะตัวคุณเองเนาะ คุณค่อนข้างที่จะมาโฟกัสเนาะในเรื่องของความมั่นคงในหน้าที่การงานนะคะคนที่เข้ามาเนี้ยคุณก็จะยังคล้ายๆกับยังไม่รีบเร่งค่ะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คุณจะค่อยๆเรียนรู้เขาไปนะคะอาจจะค่อยๆพิสูจน์เนาะว่าตัวเขาคนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะเพราะว่าตัวคุณอาจจะเคยตั้งเป้านะตั้งใจเอาไว้ก็ได้นะว่าคุณจะไม่มีแฟนแล้วก็ได้นะคุณจะเหมือนกับเป็นคนโสดที่แบบมีโสดสวยรวยมากโสดหล่อแล้วรวยมากนะคะลักษณะนี้คุณก็จะค่อยๆเรียนรู้เขาไปนะคะแล้วก็สำหรับไพ่นะคะบทสรุปหรือแนวโน้มมาแบงค์รู้สึกมันเป็นไพ่ที่ดีมากเลยมันได้พลังงานของ Two of Cups นะแบงค์มองว่าสุดท้ายนะคะคุณทั้งสองคนน่ะจะก่อเกิดความรักนะคะ มีการมอบความรักให้แก่กันและกันซึ่งมันไม่ใช่ความรักที่เกิดขึ้นจากคนฝ่ายเดียวฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะแต่มันเป็นทั้งสองคนน่ะมีความรักให้แก่กันจริงๆแล้วมันเป็นการมอบความรักที่เท่าเทียมกันด้วยค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดู Love Story ของคุณกันนะคะขอทราบ Love Story ของคุณนะคะในอนาคตนะคะในช่วง3เดือนจากนี้นะคะ ขอทราบ Love Story ของคุณคนโสดชาวธาตุน้ำค่ะ Gift ค่ะ Spark ค่ะ แล้วก็อีกใบหนึ่งนะคะ Trust ค่ะ แบงค์มองว่า เป็น energy ที่ดีมากเลยนะคะ ก็คือในอนาคตนะคะ จะมีคนมาเซอร์ไพรส์คุณแหละ จะมีการมามอบของขวัญให้กับคุณ คนคนนี้แหละที่เขาจะมาสานความรักความสัมพันธ์กับคุณ อาจจะเป็นทั้งคุณและเขาก็ได้นะคะ มีการมอบของขวัญให้กันมีวาระพิเศษ หรือมีการเซอร์ไพรส์กันนะคะ แล้วแบงก์ก็มองว่าคุณทั้งคู่นะคะ มันเหมือนมันมีไฟแห่งความรักก็ได้ค่ะ มันถูกจุดน่ะติดขึ้นมานะ ให้มันมีความสว่างไสวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วแบงค์มองว่าตัวคุณกับเขาอะค่ะ น่าจะได้มีการเริ่มต้นนะ ที่จะตัดสินใจนะคะ ที่จะจับมือเนาะ เคียงข้างกันไปนะคะ ด้วยความเชื่อใจค่ะ จริงๆของขวัญตรงนี้แบงค์มองว่าถ้าไม่ใช่ในเรื่องของรูปตัวของขวัญคุณอาจจะมีความรู้สึกก็ได้นะคะ ว่าทั้งคุณและเขาเลยว่าคนคนนี้ที่เข้ามาในชีวิตคุณคุณและเขาอาจจะเป็นของขวัญที่มีค่าของกันและกันก็ได้ค่ะ ยินดีด้วยกับคุณนะคะ แบงค์รู้สึกว่าเวลาแบงค์เปิดไพ่แล้วแบงค์เจอเรื่องราวดีๆแบงค์ก็จะมีความสุขไปด้วย แต่ถ้าเกิดว่าเจอเรื่องราวที่ไม่ดีแบงค์ก็จะเศร้าตามไปด้วย เพราะว่าแบงค์จะค่อนข้างอินตามนะคะ กับไพ่ยินดีด้วยกับคุณมากๆค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ เดี๋ยวขอคำแนะนำค่ะ จาก Angel นะคะ ให้กับคุณค่ะ ชาวคนโสดธาตุน้ำค่ะ ขอคำแนะนำจาก Angel ค่ะ Romance ค่ะ Unlikely ค่ะ แล้วก็ Choose a new direction ค่ะ ไพ่นะคะ มาสื่อสารว่า เดี๋ยวแบงค์ขอเริ่มที่ใบนี้ก่อนละกัน ใบนี้นะคะแบงค์รู้สึกว่าไพ่มาสื่อสารว่าจริงๆคุณอาจจะมีความรู้สึกเนอะหรือว่าไม่อยากจะเชื่อนะคะว่าคุณจะได้พบเจอกับคนคนนี้ค่ะ คนที่เข้ามาสานความสัมพันธ์กับคุณแล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่ากลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งเนาะเพราะว่าจริงๆอะอย่างที่แบงค์บอกคุณค่อนข้างมีการตั้งเป้าหมายเอาไว้คุณอาจจะตั้งเป้าหมายเอาไว้แล้วก็ได้นะคะว่าคุณจะขออยู่เป็นโสดคุณจะไปโฟกัสในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตของคุณกับครอบครัวของคุณอาจจะเป็นลักษณะนั้นคุณจะตั้งเป้าหมายแบบนี้แต่พอคนคนนี้เข้ามาคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่อยากเชื่อเหมือนกันว่าคุณจะได้มีความรักครั้งใหม่ที่มันมีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะหรือคุณอาจจะรู้สึกว่าคนคนนี้อาจจะไม่ใช่สเปคแบบที่คุณคิดเอาไว้ก็ได้นะแต่พอมาเรียนรู้กันแล้วอะมันกลับทำให้รู้สึกว่ามันค่อนข้างคลิกกันนะคะแล้วไพ่ก็ยังมาบอกด้วยว่าไม่ต้องสงสัยแล้วล่ะว่าไม่น่าเชื่อว่ามันเกิดขึ้นไพ่คล้ายกับมาแนะนำนะคะว่าอยากให้คุณนะคะเลือกเส้นทางใหม่นี้นะคะเพราะว่าเส้นทางใหม่เนี้ย มันเหมือนกับมันกำลังนำมาซึ่งความสุขอะค่ะ ความรักความโรแมนติกต่างๆ เรารู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้มันได้ก้าวเข้ามาในชีวิตคุณแล้วนะคะ ก็ยินดีด้วยกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ แบงก์ก็ขออวยพรนะคะ ให้คุณมีความสุขสมหวังนะคะ ในเรื่องของความรักมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วย แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ให้คอมเมนต์กับทางช่องด้วยค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ